เอาเลยฮะคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับนี่ ถ้าเต้นเหมือนป๊อปอายเลยใช่ไหม <laughs> เหมือนตีนจัดนะครับดูดิโอ้โหชุดก็เท่นะครับอันนี้คือจะเป็นชุดโอวัลตินนะซึ่งผมได้ทำคลิปสุ่มไปแล้วด้วยในคลิปที่แล้วนะครับใครยังไม่ได้ไปดูเนี่ยไปดูได้ที่มุมขวาตัวไอเลยครับนี่ ไปดูได้นะครับก็เป็นท่าเต้นใหม่ด้วยตัวนี้เนี่ยก็กำลังจะเข้ามาก็น่าจะ พรุ่งนี้ก็คงจะเข้ามาแล้วมั้งก็สามารถติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีของใหม่อะไรบ้างในสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาสุ่มเป็น skin ซองควงเนี่ยคุณผู้ชมครับก็จะสุ่มทุก skin เลยในวันนี้ก็เท่าที่หาได้เนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะดูดีกว่าว่าผมจะได้ถาวรกี่ skin นะครับระบบกาชาเป็นยังไงเนี่ย เราจะได้ถาวรกี่ skin ในวันนี้ก็จะมาลองสุ่มกันดูดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ เราจะพาไปดูเป็นไอเทมใหม่กันดีกว่านะครับในสัปดาห์นี้ว่ามีไอเทมใหม่อะไรกันบ้างที่น่าสนใจนะครับนี่เลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นท่าเต้นที่ผมเต้นเมื่อกี้แหละก็คือจะเป็น Halo of Music เนี่ยคุณผู้ชมครับก็เป็นท่าทางที่แบบกวนตีนแล้วก็เป็นท่าทางเต้นหมู่ด้วยเนี่ยสามารถเต้นในกลุ่มอะไรประมาณนี้แหละ เต้นแบบโคตรเท่เนี่ยตัวนี้ <laughs> กวนตีนจัดเลยนะครับนี่เป็นแบบกิจกรรมของนี่แหละที่กำลังจะเข้ามานั่นแหละคุณผู้ชมครับก็เป็นกิจกรรมสายฟรีเข้ามาด้วยแต่นี้ก็ น่าจะเสียเพชรแน่นอนนะครับน่าจะเป็นตู้สุ่มการันตีอะไรสักอย่างก็สามารถไปติดตามกันได้น่าจะเข้าคืนนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้นี่แหละและต่อมาครับเป็นแพ็ค Phoenix Night นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่นักล่ายามค่ำคืนปะเนี่ยโอ้โห ก็จะเป็นชุดประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็สวยนะผมว่าต่อมาจะเป็น skin แม็กลาเลนนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับ FF Cyber Neon นะครับก็จะเป็นสีที่สวยมากๆตัวนี้มี stack ด้วยนะก็ความเร็วสูงสุดบวก1นะครับส่วนความทนทานเนี่ยลดลงไปแต่ว่า เพิ่มความควบคุมทำให้ควบคุมง่ายขึ้นเนี่ย1นะครับคุณครับโอ้โห สวยจัดเนี่ยมีข้างหลังด้วยมีไฟด้วยโอ้ยเทจัดตัวนี้ต้องจัดเว้ยต่อมานะครับเป็นชุดอีกแล้วเนี่ยแพ็คอาตีสักพยักเมขาเช็ดโด <laughs> จะเป็นชุดเหมือนชุดตรุษจีนอะไรประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็หล่อเท่นะผมว่า เฮ้ยเป็นชุดแบบ มีเมฆด้วยหงอคงปะเนี่ย <laughs> ต่อมานะครับจะเป็น skin เดมิวิงนะครับคุณครับก็คือจะเป็นตัว skin legendary เนี่ยตัวสีแดงตัวนี้เนี่ยเป็นลูกครึ่งเนี่ยแสดงเอฟเฟกต์ด้วยเมื่อเรากระโดดอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะมีกระพือปีกด้วยเนี่ยอันนี้เท่จัดนะสามารถมาจัดกันได้ถ้าเข้ามาแล้วตอนนี้เข้ามายังน่าจะยังนะและต่อมานะครับโอ้โหชุดผู้หญิงเนี่ยอันนี้คือเท่จัด Flame อะไรเนี่ยโอ้ Flame Enchant ใช่ไหมคุณผู้ชมครับก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะแต่ว่าโคตรเท่นะแบบถือลูกไฟด้วยเฟี้ยวจัดนะตัวนี้ โคตรเท่อะเอฟเฟกต์มีเสียงด้วยเนี่ยสวยจริงสวยจริงผมยาวด้วยตัวนี้ดูดิแล้วก็ข้างล่างผมเนี่ยเป็นแบบสีนีออนด้วยอ่ะเฮ้ยเท่จัดอ่ะ <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าไปตอนไหนแต่ว่าต้องจัดแล้วแหละคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละครับคุณครับพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปสุ่ม skin ซองควงกันดีกว่านะครับอย่างแรกเอ๊ะเราจะเริ่มสุ่ม skin อะไรกันก่อนนะครับก็มาจัดกันที่ skin ตัวนี้ก่อนดีกว่านะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยหมดไปกันเยอะที่จริงผมสุ่มเล่นๆเซิร์ฟไปแล้วหนึ่ง skin เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าต้องหมดจริงๆเนี่ยประมาณกี่เพชรอ่ะถึงจะได้ตัวสีแดงนะผมก็ลองสุ่มไปเรื่อยๆดีกว่าตอนนี้ผมโอ้ยได้แล้ว อุ้ยได้2 skin แล้วตอนนี้374,000นะคุณครับก็เมื่อกี้ผมก็ได้มาแล้วเป็น2 skin แล้วจริงๆผมอยากได้ตัวไฟนะส่วนใหญ่ก็คือตัวไฟเนี่ยจะออกหลังสุดเลยใช่ไหมอุ้ยเอามาคุณผู้ชมครับเมื่อกี้มันหลุดเนี่ยผมน่าจะได้อีก1 skin แล้วอุ้ยผมก็โอ้374,000เนี่ยผมก็หมดประมาณ 1,000 เพชรอ่ะผมได้ไปแล้วนะครับ2 skin แล้วแต่ว่าอีก1 skin เขาบอกว่ามันออกยากนะเราหมดเอ้ยออกแล้ว ผมหมดไปถึงพันน่ะผมไม่รู้นะหมดเท่าไหร่แต่คุณผู้ชมลองไปย้อนต้นคลิปดูว่าผมมีเพชรเท่าไหร่ <laughs> แต่ผมว่าเอ้ยมันก็สมเหตุสมผลอยู่นะได้ทั้ง4 skin ก็พันกี่เพชรเองอ่ะคุณผู้ชมครับอุ้ยมาแล้วก็ได้แล้วนะครับเป็น skin ของตัวทางด้านของ ลูกซอง Planet ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นลูกซองดราก้อนบอลหรือเปล่าเป็นตัวนี้นะครับซึ่งเอฟเฟกต์โคตรเท่นะเป็นลูกไฟด้วยตัวนี้อัตราการยิงบวก2นะครับสวมใส่เลยนะตัวนี้ก็สุดจัดนะผมได้มาแล้วเว้ย ตอนนี้คือผมมีทุก skin เลยนะลูก skin ซองควงเนี่ยป่ะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มซองควงกล่องสุ่มเพิ่มดีกว่าแล้วครับไม่สาแก่ใจเนี่ยเราได้ง่ายเกินไปอ่ะผมว่ามันง่ายเกินดวงดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าใครหมดเท่าไหร่ลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับสีแดงนะสีอื่นผมไม่นับนะครับอยากรู้ว่าสีแดงคุณผู้ชมหมดไปเท่าไหร่ก็ผมได้ง่ายผมถือว่าผมได้ง่ายผมไม่พอเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อดีกว่าเอาแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาสุ่มอีกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเพราะว่าผมมีกล่องเนี่ยผมแอบมีกล่องตัวสุ่ม skin ปืนตัว M1887 อยู่นะครับเยอะเลยนะครับไหนนะก็จะเป็นอื่นๆใช่ไหมนี่ก็จะมาเปิดดูในวันนี้นะครับนี่โหผมมีเยอะมากนะครับทุก skin เลยนะครับที่เขามีขายนะ ถ้าทุก skin คงจะเยอะอ่ะคุณผู้ชมครับเป็น10 skin แล้วปะเนี่ยโอ้ยก็จะมีตัวซองโคกแรปเปอร์นะครับแล้วก็จะเป็นตัววินเทอร์นะครับแล้วก็จะเป็นตัวซองเขียวซีรีส์ตัว Hand of Hope นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก็ผมไม่มั่นใจว่าตัวไหนนะครับที่จะเป็นตัวที่ดีที่สุดนะผมลองเดี๋ยวเราลองดูดีกว่าว่าตัวไหนเป็น stat ยังไงนะครับตัวนี้ก็อัตราการยิงบวก2ระยะบวก1เฮ้ยตัวนี้ก็เทียบเท่ากับตัวซองที่ผมสุ่มไปในเซิร์ฟไทยเลยผมว่าอัตราการยิงแล้วก็ตัวนู้นบวก damage ด้วยป่ะผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าตัวนี้บวกระยะด้วยแล้วก็ความเร็ว reload นะนี่คือว่าดีนะตัวนี้นะเฮ้ยเอาว่ะคุณครับไม่ธรรมดาแล้วตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับเหมือนลูกซอง EVO เลยนะตัวนี้แล้วก็ Hand of Hope ตัวนี้ก็ไม่รู้มีคนนิยมกันอยู่บ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัวนี้ Winter นะครับตัว Winter ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็อัตราการยิงอีกด้วยโอ้อัตราการยิงเยอะมากนะครับซองควงตัวนี้อีกแล้วก็เหมือนคล้ายๆวันพันแมนนะครับตัว stat ของมันเนี่ยมาเดี๋ยวเราจะลองสุ่มทั้งหมดกันดูดีกว่าว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะได้กว่านี้นะครับคุณก็ <laughs> ไปเราสุ่มหมดเลยแล้วกันนะอย่างแรกเรามาเปิดตัว EVO สุดดีกว่านะเอฟเฟกต์โคตรสุดนะตัวนี้ผมจะเปิดไปเลยแล้วกันนะครับที่5กล่องเซิร์ฟเนี่ยไป ปั๊บอุ้ยถาวรมาไหมปุ๊บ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 อุ้ย24 ชั่วโมงล้วนๆ เขาบอกว่าให้กดตกลงไปอย่ากดสวมใส่กด4กล่องปั๊บถาวรยังไม่มานะครับปั๊บ2กล่อง3กล่อง โอ้โหไม่มาเว้ยคุณผู้ชมครับได้ เช่ามาทั้งหมดเลยต่อมานะครับเป็น Hand of Hope เนี่ยผมขอถาวรนะผมลองเปิดหมดทั้งหมดเลยดีกว่าว่ามันจะได้ถาวรปะปั๊บ ถาวรไหมไม่ถาวรฮะถาวรไหมไม่เนี่ยมาไม่โอ้โห คลิปนี้เกลือจัดนะมาเรามาเปิดตัวซองแรปเปอร์ดีกว่าหลายๆคนอยากได้นะซองแรปเปอร์เนี่ยไป7กล่องเลยแล้วกันผมว่าผมต้องได้กลับบ้านไปสัก skin ดินั่นไงบอกแล้วอยู่เฉยๆไม่ชอบมาสุ่ม skin อะไรเนี่ย เฮ้ยล็อกปะเนี่ยเอ้าถาวรมีบ้างไหมไม่มีเลยเหรอคือเกินไปปะเนี่ยโอ้โหดูดิ เฮ้ย <laughs> ดูดิ อาวุธวินเทอร์แลนด์2020โอ้ ให้ตายเดี๋ยวคุณผู้ชมครับผมไม่ได้ถาวร skin เลยนะครับอุ้ย อุ้ยมีกล่องปักธงด้วย แล้วก็มีของอะไรผมเยอะมากนะในเซิร์ฟนี้ดูดิมีแบบของสุ่มตัวละครด้วยนี่เอ้ยตอนแรกอ่ะนี่ผมมีกล่องนี้ด้วยเห็นไหมเปิดดีปะสักกล่องไป ปั๊บอุ้ยได้โทเค็นไม่รู้เอาไปทำอะไรได้เนี่ยน่าจะเลขไม่ได้แหละ <laughs> เสียใจอ่ะเอ้ยไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมครับอ๋อ ก็มีโอ้เยอะอีกเยอะ กล่องผมแรเยอะคุณผู้ชมครับถาวรเต็มเลยเอ้ยถาวรอะไรอ่ะของแรเต็มเลยคุณผู้ชมครับอุ้ยมีจุลเลนไลท์ด้วย ช้อปปี้ด้วยเอ้ยกล่องนี้กล่องแรมาก <laughs> รวมกล่องของแรปะเนี่ยเลดไลท์ ตัวเนี่ยเจอแมนอะไรเนี่ยโจแมนเนี่ย เอ้ย ตัวช้อปปี้เนี่ยนะคอมเนี่ยของแรด้วยดูดิ เฮ้ยแล้วก็จะเป็นชุดโอ้โหของแรเยอะมากเลยเซิร์ฟนี้ของผมนะอุ้ยยังมีอันนี้อยู่เอาวะไป อุ้ยยังไม่ได้ถาวรเว้ยคุณผู้ชมครับป่าแล้วก็มีกล่องสุ่มตัวนี้ด้วยโหเยอะจัดอะของผม เฮ้ยโอ้โหกล่องสุ่มของแรเยอะนี่กล่องเพชรด้วย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาสุ่ม skin ซองควงนะครับเอาเป็นว่า <laughs> อันนี้จริงคือถ้าผมสุ่มเฉพาะเซิร์ฟไทยผมคงจะแบบดีใจไปแล้วแต่ตอนนี้คือแบบแอบเสียใจนิดๆนะเพราะว่าแบบสุ่มแล้วเกลือมากอะคุณผู้ชมครับอย่าเอาไปทำตามนะตอนนี้คุณผู้ชมมีกี่ skin ละในซองควงใน ID ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยละกันอันที่จริงอะเรามีเยอะมันไม่สำคัญเว้ยเพราะเราใช้แค่1 skin เอาที่ทุกคนถูกใจก็พอดูดิผมจะมีไว้เยอะทำไมทั้งที่ผมเนี่ยเล่นแค่ skin เดียวนะเพราะฉะนั้นอย่า ไปหาสุ่มทุก skin เลยไหนที่เราถูกใจค่า status แล้วก็พอเหอะพอมันจะมาเรื่อยๆนะจำว่ามันจะมาเรื่อยๆเว้ยคลิปนี้ก็มาสุ่มเพื่อความบันเทิงเฉยๆนะ เอาละคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ